สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งพาพี่น้องมาชมแปลงนาข้าวกขแปดห้าของคุณศักดาท่ามักกานะครับ ดูข้าวครับพี่น้องครับ ไม่ล้มเลยนะครับ ต้นแข็งใบตั้งเหลืองอลามเต็มทุ่งเลยนะครับ นี่ครับลมพัดก็ไม่ล้มครับ ต้นแข็งดีมากครับพี่น้องครับ เม็ดเต่งเม็ดใสครับพี่น้อง ดูครับโอ้โหนี่นะครับ ได้ไปแล้วหนึ่งอุ้มครับ ไม่มีขี้รีบเลยครับพี่น้องครับ โอ้โหเม็ดเต่งเม็ดเต็มครับ เม็ดใสแนวเลยครับพี่น้องไหลโจกโจกเลยครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ดูครับนี่ได้มาแล้วอีกหนึ่งอุ้มครับพี่น้องครับสองอุ้มแล้วโอ้โหดูครับขี้รีบไม่มีเลยครับไหลโจกโจกเลยมีแต่เม็ดเต็มเม็ดเต่งนะครับสวยงามมากครับเม็ดน้ำหนักดีมากเลยนะครับนี่ครับโอ้โหกขแปดห้านะครับ ดูครับพี่น้องครับโอ้โหไหลโจกโจกเอาเอาใส่สิบล้อไปขายแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับอือ
ดินดีปลูกอะไรก็ดี แต่ถ้าดินเสีย ต้องแก้ด้วยแร่ภูเขาไฟสิงโตนำโชคผลิตภัณฑ์เสริมประสิทธิภาพพืชแร่ภูเขาไฟธรรมชาติสูตรเข้มข้นเปลี่ยนดินเสียให้เป็นดินดี เพียงใช้แร่ภูเขาไฟสิงโตนำโชค